อื้อหือ กัดโดนหรือเปล่า อือหือ สายวิ่งแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ฮะ อือหือ กัดแบบนี้ มาลุ้นดูว่าจะรอดไหม อือหือ เบรกหวานเลยเนี่ย โอ้ยเสียดายปลาไหลหมดเลย เรียบร้อย โอ้ยปลาไหล หมดเลย เรียบร้อยครับผม ว้าว สุดยอด รอดแล้วฮะนะเทิงอือหือ นี่ วู้ กัดครับ แต่เหยื่อหายไปเรียบร้อย โอเค รอดครับ อือหือ จิบแล้วลงเลยอ่ะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กัดละ โอ้ยกว่าจะกัดได้ อือหือ ว้าว ลุ้นดูครับผม ตัวนี้ โอ้ คายครับผม อุ้ย อุ้ย อุ้ยส่งยาวไปเว้ย อือหือกัดจนได้ กัดใกล้เลยตัวนี้ กัดไปสามอ่ะ นะ เนี่ยฮะสายวิ่งยาวเลยครับ ผมจะต้องรีบวัดแล้วนะ โอ้โห โอ้ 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 โอ้โห หลุดไปเลย โอ้โห ท่านผู้ชม เฮ้ย หลุดได้ไงเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ตัวปิดท้ายครับผมกัดละ นี่ฮะเมื่อกี้ส่งโอ้โหแป๊บเดียว วัดแล้วมาหลุดตรงนี้ นะ ตัวนี้ส่งนานๆนิดนึง เข้าไส้เลย นะดูครับ โอเค อุ้ย โอ้ วัดวืดเลยว่ะ ยอมเลยหมายนี้ <laughs> โอเค ปลาไหลหมดแล้วฮะผม โอ้ยกัดดีอ่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้สวัสดีครับ ได้ตัวเดียว ไซส์นี้โหดๆทั้งนั้นเลยนะหมายนี้ หมายนี้ไซส์โหด ยอม